เปิดคลิปจ้าเปิดคลิปจะไปเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้อยู่สนามบินดอนเมืองนะ วันนี้บินกับแอร์มาเก๊าปลายทางของเราอยู่ที่
เกาหลี
เน่เกาหลี เอาใจช่วยด้วยนะ ไม่รู้จะผ่านตมหรือเปล่า แต่ว่าก็พยายามเตรียมทุกสิ่งที่คิดว่าจำเป็นในการยื่นเอกสารใด ๆ ผ่านเกต้ามาด้วยกันยื่นแค่ครั้ง ยื่นในแบบฟอร์มในเว็บไซต์อะแค่ครั้งเดียวก็คือผ่านเลย เดี๋ยวมาใส่รายละเอียดไว้ให้ดีกว่านะว่าแบบเรา ตอนที่เรายื่นเกต้าเราทำอะไรยังไงบ้างนะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดเติมให้ตอนหลัง ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนดีกว่า วันนี้ flight ที่เราบินอ่ะมันจะเป็นต่อ flight เนอะเป็นแอร์มาเก๊าเราต้องไปต่อเครื่องที่มาเก๊าเราก็ต้องไปนอนค้างที่สนามบิน น่าจะเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่แบบทรหดพอสมควร แต่ก็เป็นทางเลือกนะ แล้วเดี๋ยวมาใส่รายละเอียดให้ว่าทำไมเราถึงเลือก flight แบบนี้นะ จริงๆมันมี direct flight บินแค่ประมาณสัก5 ชั่วโมงก็ถึงแล้วล่ะ แต่ก็แลกกันระหว่าง เดี๋ยวมาใส่ให้ดีกว่า เพราะว่า ในรายละเอียดรู้สึกว่ามันจะแบบมีรายละเอียดอยู่นิดนึงอ่ะจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันไปเช็คอินก่อน โอเค
ไป
เช็คอินกันก่อนค่ะขาไปทั้ง2 flight ทั้งที่เดินทางจากดอนเมืองไปมาเก๊าและมาเก๊าไปโซลไม่สามารถเช็คอินออนไลน์ได้นะคะ โหลดกระเป๋าได้คนละ1ใบน้ำหนักไม่เกิน 25 โล
ถึงแล้วฮะ นี่184เข้าได้สบาย
Cabin crew, please take your seats for takeoff. Thank you.
อาหารมาแล้วขนมปัง ผลไม้ มีให้เลือกสองอันก็คือ pork noodle กับ chicken rice น้ำหนึ่งขวด
รับประทานอาหารเรียบร้อยก็พักผ่อนกันค่ะ flight นี้ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 45 นาที มาถึงสนามบินมาเก๊าแล้วค่ะ เดินตามป้าย Transfer Passenger ไปนะคะ เราต้องไปที่ Transfer Counter เพื่อรับตั๋วอีกหนึ่ง flight ที่บินจากมาเก๊าไปโซลนะคะ ไปเช็คอินกันอีกรอบค่ะ flight ที่เรามาถึงมาเก๊าคือช่วงเวลาตี 2กว่าๆที่ Transfer Counter ตรงนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ แต่ว่ามีโทรศัพท์วางไว้ให้ค่ะ เราโทรตามให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการออกตั๋วให้เราได้ค่ะ ผ่านจุดตรวจออกมาแล้วก็เดินมาหาที่นอนกันค่ะ Boarding Time ของ flight ที่บินไปโซลคือ8โมง5นาทีนะคะ เหลือเวลาตรงนี้อีกหลายชั่วโมงเลยค่ะ ไปหาที่นอนกันก่อนค่ะ
ไปหาที่จับจองนอนได้ ห้องน้ำอยู่มุมนู้น ห้องน้ำอยู่มุมนู้น นี่มันจะเป็นที่นอนแบบนี้นะ
ได้ที่นอนแล้วคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ Good night ค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่สนามบินมาเก๊าก็คึกคักอยู่นะคะ เราพาเพื่อนๆมาดูจุดชาร์จโทรศัพท์ค่ะ เขามีไว้ให้บริการทั้งแบบที่เป็น Type C แล้วก็เป็น iPhone นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไว้ให้ใช้ด้วยค่ะ เป็นปลั๊ก3รูแบบที่เราใช้ที่ไทยเลยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปถามเขานี่พามาดูปลั๊กก่อน ที่นั่งตรงนี้มีทั้ง USB แล้วก็มีทั้งปลั๊กแบบสามตาแบบเหมือนที่บ้านเรา Good morning
Morning
เป็นไงบ้าง
สบายดี
<laughs> เมื่อคืนนอนหลับอ่ะ
ก็หลับตื่นๆนะ
เรามาถึงนี่กี่โมง
มาถึงนี่ประมาณ
เครื่อง land น่าจะสักตี 2:30
ตีสองกว่าๆกว่าจะ
แล้วก็ต้องไปยืนรอรับตั๋ว
เอาตั๋ว รอทาน
ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ตั๋วทรานสิตใช่ แลกตั๋ว
นานอยู่เหมือนกันเนาะชั่วโมงหนึ่งได้
เจ้าที่เขาน้อง
ไม่มันตอนกลางคืนด้วยแหละ เขาคงแบบ เจ้าหน้าที่เข้าเวรแค่คนเดียวอะ อย่างละคน แล้วก็เดินออกมาก็มาหาที่นอนกันตรงนี้ เมื่อยปะ
ก็ นอนนิดๆเขาตัวสูงนั่นแหละ
เออ พอมาถึงเราก็ต้องมาหาเก้าอี้แบบที่มันไม่มีที่วางมือคั่นอย่างนี้นะให้เป็นเก้าอี้ยาวๆแบบเนี้ย จะได้นอนได้ ก็พอได้อยู่อะ เมื่อยนิดหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้
สบายสบาย ไม่ลำบาก
<laughs> อันนี้เดี๋ยวรอเวลา
แต่หนาวนะแต่หนาวแต่แรกคิดว่าไม่หนาว
boarding time วันนี้
พอนอนไปเรื่อยๆหนาว
หนาวเนอะหนาวมาก boarding time 8 โมง ตอนนี้กี่โมงละ
7:26 7:30
7 โมง 20 7:30ก็รออีกแป๊บนึง
เดือน
บอกลาสนามบินมาเก๊าและเดินทางกันต่อมุ่งหน้าไปโซลกันค่ะ
ขาก็ไม่ติดเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีที่ชาร์จ ลำที่มาเมื่อกี้มีไหนเนี่ยตรงนี้ยกแขนหน่อย ตรงนี้มีที่ปัก
ออกเดินทางมาสักแป๊บหนึ่งก็เริ่มเสิร์ฟอาหารเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้เราเลือกเป็น noodle นะคะ noodle ใส่ไก่ค่ะ แล้วก็มีขนมปัง มีแยมสตรอเบอรี่ มีผลไม้ แล้วก็มีโยเกิร์ตให้ค่ะ
มันคืออะไร โยเกิร์ต อร่อยด้วย
เราเดินทางจากสนามบินมาเก๊ามาที่สนามบินอินชอนที่โซลใช้เวลาเดินทางแค่ 3 ชั่วโมง 40 นาที แล้วเครื่องก็ landing ลงที่สนามบินอินชอนเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมชมคลิปที่เราไปเที่ยวเกาหลีกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปดูบรรยากาศการเดินทางขากลับด้วยสายการบินแอร์มาเก๊ากันต่อได้เลยค่ะ ตามแผนการเดินทางเดิมของเราค่ะ ขาไปเราต่อเครื่องที่มาเก๊าประมาณ 4-5 ชั่วโมง ซึ่งก็นอนกันแป๊บเดียวก็เช้าแล้วก็เดินทางต่อ ส่วนขากลับค่ะ ระยะเวลาในการต่อเครื่องแค่ 2 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาถึงที่กรุงเทพเนี่ยภายในวันนั้นเลย แต่เหตุเนื่องจากเราโดนยกเลิก flight ค่ะ ก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยน flight การเดินทาง แล้วก็เวลาในการต่อเครื่องขากลับเนี่ยยาวนานจนถึง 14 ชั่วโมงเลยค่ะ ตามไปชมกันนะคะว่า 14 ชั่วโมงนั้นเราทำอะไรและเราหาที่นอนกันยังไงนะคะ ความตื่นเต้นที่สุดของทริปนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ เช็คอินโหลดกระเป๋าเรียบร้อย ออกเดินทางกันค่ะ ปลายทางที่สนามบินมาเก๊า
หน้าคนหลับหลับตลอดตั้งแต่ขึ้น
หลับอร่อย ขนาดหลับยัง
<laughs> มาดูดีกว่า อันนี้เป็นข้าวมื้อที่มาจากเกาหลีกำลังจะไปมาเก๊า นี่เป็น
ขากลับนะ
กิมจิซอง แล้วก็ตรงกลางนี้เป็นของหวาน อันริมคืออะไรครับ น่าจะเป็นสลัดหรือยำ
ใช่มันเป็น
เป็นวุ้นๆเหมือนบุกอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออ อะไรลองเปิดให้หน่อยครับ เราเลือกเป็น beef เนาะ มื้อนี้มีให้เลือกระหว่าง beef กับซีฟู้ด เราก็เลยเลือกเป็น beef มา มาลองกิน เดี๋ยวเขาจะแกะกิมจิให้ดูนะ
เบา
มีน้ำกระเด็นนิดหน่อย
บอกเลยเบา
นี่ น่ากินอยู่นะ นะ เดี๋ยวบันชิมกับข้าวดีกว่า มันว่าเหมือนมีกลิ่นกระเทียมหรืออะไรไม่รู้ อันนี้ เนื้อ กินแล้วนะ เนื้อจิ้มจริง แต่ว่ารสชาติไม่ได้จัดจ้านอะไรอ่ะ กินไม่รู้ว่าออกเป็นรสอะไรอ่ะแบบ ผัดกับอะไรอ่ะกินไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นหอมใหญ่ แตงกวา เห็ด แค่นั้นเลย อ๋อแล้วก็มีพริกปลายๆตรงนี้
สวย
ก็พอกินได้ค่ะแต่ว่าถ้าถามปันว่ามันไม่ได้ออกรสชาติอะไรแบบเป็นโดดขึ้นมา รสชาติแบบ ที่กินแล้วรู้สึกโอ้เป็นกลิ่นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แต่กินได้
เนี่ย บุกอะ
อันนี้กิมจิ จะบอกว่าปกติแล้วเป็นคนไม่ค่อยกินกิมจิเท่าไหร่นะ ไม่ได้ชอบกินนะแต่พอมาที่เนี่ยรู้สึกว่ากิมจิที่ไหนก็อร่อย ของร้านไหนก็ได้กินได้หมด อันนี้ มีมะเขือเทศ มีผักสลัดแบบนี้เนาะแล้วก็เขาโรยพริกลงมา แล้วก็อันนี้เป็นแบบ วุ้นๆอ่ะ เป็นวุ้นแบบที่พี่บิ๊กบอกเลย เต้าหู้ เป็นเต้าหู้แหละ
เหรอ
รสชาติมันแบบไม่ออกรสชาติอะไรเลยอ่ะ กินแล้วไม่ได้รู้สึกถึงว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรไม่รู้สึกเลยแต่กินได้ใช่
กินได้ เค็ม
โอเคเพราะว่าอันนี้เป็นมื้อที่สาม
ๆเหลือ
บนแอร์มาเก๊าเหลืออีกหนึ่งมื้อก็คือที่
โอ้โห แล้วของหวานอ่ะ
มาเก๊ากับกรุงเทพ อุ้ยนี่ยังติดใจคุกกี้อยู่เลยอ่ะ ขาที่เรามาจากกรุงเทพอ่ะเราก็ไปลงมาเก๊าอ่ะเขามีคุกกี้แจกอ่ะอร่อยมาก ถ้าใครได้มานะอย่าลืมกินนะถ้าเขาให้ก็ รับไว้นะคุกกี้อร่อยจริงๆอร่อยมากๆนี่น่าจะเป็นวุ้น
วุ้นมะพร้าว
เดี๋ยวชิมก่อนเอา
เหมือนมะม่วง
มะม่วง กับวุ้นมะพร้าวอร่อย ของหวานอร่อย อร่อยดี love ของหวาน ของหวานคือที่สุด โอเคขออนุญาตไปกินของหวานแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกมื้อหนึ่งตอนกลับกรุงเทพจากมาเก๊าไปกรุงเทพ โอเคแค่นี้ไป Have a safe flight.
ออกเดินทางจากที่เกาหลีมาบ่าย2โมง15ตามกำหนดการจะไปถึงที่มาเก๊า5โมง15ระยะเวลาในการเดินทางตรงนี้คือ 4 ชั่วโมง แต่ว่าเวลาท้องถิ่นของมาเก๊าจะช้ากว่าเกาหลี 1 ชั่วโมง
ผ่าน immigration ที่มาเก๊า airport มาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ นี่มาจาก flight นี้นะแอร์มาเก๊าแล้วก็ มารับกระเป๋าเรียบร้อย การเดินทางครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนหน้าเนาะ เพราะว่าครั้งนี้ชั่วโมงในการต่อไฟล์มันนานมาก มันก็เลยทำให้เราต้อง ผ่าน immigration ออกมาแล้วก็รับกระเป๋า แล้วเดี๋ยวต้องไปเช็คอินใหม่ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราต้องไปดูแหละว่าเราจะไปพักอยู่ตรงไหนได้บ้าง
เมื่อไหร่ไม่รู้ตัว
โอ้โห ไม่ค่อยขึ้นกล้องเลย ออกมาปุ๊บก็เจอกับ Public Bus แล้วก็แท็กซี่
อืม
ตรงนี้เลย แล้วก็แค่นี้เลย มีแค่นี้เลย
อืม
แต่เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะ
ไม่ใช่ละ
จริงๆแล้วเขาน่าจะมีแบบโซนที่ขายอาหารขายแบบอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ โอ้
ไม่น่าจะแบบว่ามีแค่พื้นที่ตรงนี้อ่ะ
เป็นโรงแรม คนมาเก๊า information ก็ไม่มีคนอยู่นะ
โรงแรมคืนเท่าไหร่อ่ะ แต่ที่นี่ค่าที่พักแพงเขาลอง
ไม่รู้
search ดูแล้ว
อ่าเขาต้องแพงอยู่แล้ว ก่อนนะ
Hotel Shuttle
เราต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเพื่อที่จะไปรอ
อ่ะ ตรงนั้นมีลิฟต์ค่ะ
เออเราขึ้นไปเพื่อขึ้นจะไปรอ
ป่ะเราลอง เราเดินไปดูกันไหม
ไฟ เราไปรอเช็ค flight ใช่ไหม รอ departure ถูกป่ะ
ใช่
เออ
เฮ้ย เขามี LRT แล้วนะ มีรถไฟฟ้าแล้วดิ
อย่าเสี่ยง
ใช่ป่ะ
ขอร้องอย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยง
ฝนตกด้วยแล้วก็กระเป๋าใหญ่
ขอ เออ อย่าเสี่ยงนะจ๊ะ
สู้ชีวิตแต่ชีวิตอาจจะสู้กลับเนี้ยมันมีรถที่ไปบ่อนด้วยนะ แต่ว่า เราไม่น่าจะสู้ชีวิตไหว นี่เราออกมาที่ชั้น0แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชั้น1ก่อน แล้วก็ค่อยไปดูว่ามีอะไรกินที่ชั้น2
จ้าบมากกับชั้นสูง
ใช้ชั้น0
<laughs> B1 B2
ฝั่งนี้จ้า ออกมาแล้วอ๋อ
อ่า
ค่อยดูมีความหวังหน่อย
อย่างนี้ให้ดูมีคนหน่อย
มี convenience store ด้วย
Left luggage
ตรงไป เราอาจจะรอดแล้วล่ะ
เราก็อยู่อย่างนี้แหละนอนอย่างนี้แหละ
ใช่โอ้โห พี่บิ๊กแต่ว่าเราคงนอนบ่ได้เด้อ
ครับ
เพราะว่าคนเยอะขนาดนี้
ก็ดีไม่เหงา
ไม่งั้นเราอาจจะต้องขึ้นไปหาจุดสงบข้างบน
อ่าฮะ
ทุกคนเราจะมาเป็นผู้ประสบภัยให้ทุกคนดูนะว่า
ไม่หรอก
ถ้าเกิดว่ามันต้องมานอนค้างคืนที่เนี่ย แล้วมันต้องออกมาจากเกตอ่ะ มันควรหรือไม่ควร
ดี
เราเดินไปดูตรงนั้นกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะต้องขึ้นไปหาที่พักที่ชั้น2 เพราะชั้น2ดูแล้วจะเป็นโซนที่สงบเงียบกว่า
อืม ดึกดึกเดี๋ยวก็มี
เป็นร้านอาหารแล้วก็น่าจะมีพื้นที่ให้เรานั่งแบบ นั่งเอนกายได้อะ
ใช่ อืมอยู่ข้าวแล้วจ้า
เดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินด้วย อันนี้โซนของ Departure Hall นะ ก็จะมีร้านอาหารนี้ มีแค่3ร้านเองอะ มีขั้นต่ำก็ประมาณ 68 60 60 กว่า MOP อันนี้ Starbucks แล้วก็มี McDonald's มีแค่3ร้านเลย สงสัยเดี๋ยวเราต้องไปพึ่งมาม่า เนี่ยกินไหม เอาไปหาที่นั่งก่อน ก็คือเป็นชิ้น ราคาต่อชิ้น อ๋อ อันนี้ Bubble Tea ก็คืออยู่ใน McDonald's เหมือนกัน แล้วก็สุดตรงนั้นก็จะเป็นลิฟต์ ไม่มีที่นั่งแล้วนะ มีห้องน้ำกับลิฟต์ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นทางขึ้นลิฟต์อีกชั้น อีกฝั่งหนึ่ง มีห้องน้ำแบบนี้เหมือนกัน แต่ตรงนั้นยังมีเก้าอี้นั่งนะ ขอเดินมาดูตรงนี้ค่ะ ใช่ แต่ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้นั่ง บิ๊กเขาว่าถ้าเกิด อ๋อมีทางนั้นไปอีก yes อยากจะทำให้ดูว่า yes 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 เจอที่นอนแล้ว เจอที่นอนแล้ว ไปเรารีบไปกินข้าวกัน
อย่าง
ไปสุดแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราลงไปเซเว่นกันเนาะ
ได้
เซเว่นน่าจะถูกกว่า
ไปตุนของกิน
แล้วก็เรามีมาม่าคัพมากับมาม่าห่อมาห่อหนึ่ง
แมน
ตอนแรกจะซื้อมาม่าเกาหลีมาอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาอันไหนแล้วเวลามันสั้นมากต้องอ่านอ่ะ มัน อ่านยาก โอ้ยเจอที่นอนแล้วดีใจดีใจ
มีที่พักไหม
ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะนอนยาวไม่ได้เหมือนใน โซนที่แบบ โซนที่รอต่อเครื่องแล้วอ่ะ อันนั้นนอนยาวได้แต่อันเนี้ยเก้าอี้มันไม่มีแบบที่ไม่มีมือพักเลย
เออ ได้ มีที่พักแขน
มีที่พักแขนหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ได้ตามสภาพนะ แล้วเดี๋ยว ถ่ายข้างบนให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเกิดใครอยากจะมีทางเลือกที่แบบว่า ใช้บัดเจ็ตน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดินทางแบบไม่ได้ใช้งบแพงมากค่าตั๋วที่เรามาประมาณ 9,000 คนละประมาณ 9,200 9,200 9,300 ประมาณเนี้ย
ก็ลอง
ก็คือค่าตั๋วไม่ได้แพง แต่ว่าต้องเลือกกับการต่อเครื่องแบบนี้ เนาะแล้วก็เสียเวลาต่อเครื่องด้วย เสียวันไปวันหนึ่งจริงๆอ่ะถ้าตาม flight เก่าเราอ่ะเวลามันจะดีกว่านี้ขากลับมาตรงเนี้ยเรามาถึงเนี่ย5 โมงแล้วประมาณสัก3 ทุ่มหรืออะไรอ่ะเราต่อเครื่องกลับไทยได้เลยซึ่ง
ใช่
มันสะดวกกว่ามากเลย แต่อันเนี้ยเราโดนเลื่อน flight ก็กลายเป็นเราต้องไปต่อเครื่องกลับไทยอ่ะพรุ่งนี้เช้า
เลื่อนสองทีด้วยนะไม่เลื่อนทีเดียวเราอะเหรอ
เลื่อนทีเดียวเลื่อนทีเดียวเลื่อนทีเดียวต่อแต่จริงๆแล้วอ่ะเจอ น้องคนไทยขามาด้วยกันอ่ะอันนั้นอ่ะ เขาก็จอง flight แบบเราแบบเนี้ยแต่เขาไม่โดนเลื่อน flight เพราะฉะนั้นเขาก็คือกลับได้ภายในวันแบบนั้นโอเค work เลยเออประหยัดอันนั้นจองตั๋วมาได้ราคา8,000 กว่าบาทเองด้วยก็ถูกอ่ะ เออก็เป็นทางเลือกเนาะแล้วก็ ข้อแตกต่างของมันอ่ะก็จะมีในเรื่องของการบินที่มันเป็นแบบ full service ถ้าเป็นแอร์มาเก๊าอ่ะก็จะมีอาหารบนเครื่อง เนาะแล้วก็น้ำหนักกระเป๋าได้ 25 โล
อ่า อาหารน้ำ request ได้ด้วย
เออใช่น้ำเดินเสิร์ฟตลอดเลยนะ
หมายความว่า มันส่งมา
บริการดีมาก ทั้งอาหารก็คือโอเคกินได้ทุกมื้อเรากินได้เลยอ่ะเออแล้วก็ น้ำขนม ผักผลแบบพวกแบบเหมือนสลัดอ่ะคือเข้าชุดเข้าเซตหมดเลยเออเท่ากับว่าอาหารนะมีทั้งสี่
อืม ของหวานขนม
flight เลยนะก็คือตั้งแต่กรุงเทพมามาเก๊าอันนี้หนึ่งจานมาเก๊า
หนึ่ง
แล้วก็ไปโซล
หนึ่งมื้อ
เอออันนี้ก็อีกมื้อหนึ่งสองแล้วนะขากลับก็คือโซลกับมามาเก๊ามื้อหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนมาเก๊ากลับกรุงเทพก็จะอีกมื้อหนึ่งทั้งหมดสี่มื้อนะทุกคนน้ำหนักกระเป๋า25
ได้อีกมื้อหนึ่ง
โลเออ
พวกสมิธดีอย่างนี้แหละ
เออมันดีแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเธอจองแบบที่มันเป็นแอร์เอเชียใดๆอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะมันบินตรงก็จริง5-6 ชั่วโมงเองอะแต่ว่า ก็คือต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม
แล้วแต่คนชอบ
ใช่ตอนช่วงที่เราหา
แล้วแต่คนสะดวก
ราคาตั๋วอะถ้าเกิดว่าเรามาแอร์มาเก๊าอะเราเสียแค่ประมาณคนละประมาณ9,300 บาทใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจองแบบ low cost อย่างแอร์เอเชียอะไรเงี้ยรวมน้ำหนักกระเป๋า
อืม
20 กิโลนะขั้นต่ำ20 กิโลก็คือเสียคนละประมาณ13,000ถึง14,000เราก็เลยเลือกแบบนี้เพราะสองคนอะส่วนต่างมันตั้ง
ความสะดวกอะข้อดีข้อเสียต่างกันก็ความสะดวก
ใช่ส่วนต่างมันต้องประมาณสองคนก็คือ8,000แล้วอ่ะเราเอามากินดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูของกินในเซเว่นดีกว่า
ว่ะเซเว่นละ เสบียง
ไปตุนเสบียงกัน อ่ะอย่างน้อยต้องมี ข้าวกล่องเนาะ ไหม
ใช่
อ๋อเขาก็จะมีขนมนี่แลกเงินมา200นะ แต่ว่าแลกมาเป็น เหรียญฮ่องกง แต่ที่เนี่ยเขาใช้ MOP นะแต่ตามที่ดูเขาก็บอกว่าใช้ด้วยกันได้ ประมาณนี้ มีไก่อยู่20 กว่า ค่าครองชีพก็สูงมากเลยทุกคน เค้กกระป๋องหนึ่ง16 เหรียญ คูณกลมๆก็คือคูณ5นะ คือขนมปังเด้อ ก็คือขั้นต่ำ 50 บาท
ทันดูรี black pepper นี่ทันดูรีสิครับผม น้ำ
ค่ะ
น้ำอ่ะ
ไม่เอาน้ำกดได้
น้ำ โอเค ที่ไหนวะ
เรามีกระบอกมามีทุกจุดทุกจุดที่กดเป็นห้องน้ำ
ตรงไหนกดได้วะ จริงป่ะ
ได้บ้านแล้ววันนี้
อืม
นี่ก็คือหน้าลิฟต์แหละ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่นั่งพักแต่ว่าทุกที่นั่งอ่ะมีมือพักแบบนี้มันก็เลยนอนยาวไม่ได้อ่ะ
อืม
ได้บ้านแล้ว
โอ้
นี่ บ้านของเราวันนี้ โอเค
ตรงนี้ไม่มีปลั๊กวะ
แล้วก็เมื่อกี้ เราซื้อ
ไม่มีปลั๊ก
อันนี้มาอันนี้เท่าไหร่20
อันเนี้ย20
คูณ5นะทุกคนประมาณ อันนี้20 กว่า
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่20อันนี้18
แล้วก็อันนี้น่าจะสักเกือบ30กลับมาที่ที่คุ้นเคย นี่ต้องแบบนี้ ฮะ ใช่
ได้เวลาขึ้นเครื่องกลับไทยกันแล้วค่ะ ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวานที่เรามาถึงจนถึงเช้าที่เราจะกลับไทยเลยนะคะ เครื่อง delay นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วตรงเวลามากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พาไปดูการเดินทางกับ AIRMACAU ที่บินแบบ Full Service แล้วก็ต่อเครื่องนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การนอนสนามบินมาเก๊าทั้งขาไปและขากลับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการเดินทางแบบงบประหยัดนะ คิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็มาพูดคุยกันได้ค่ะที่ใต้คอมเมนต์ ขอให้ทุกคนเที่ยวสนุกกับทุกการเดินทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วย ส่งกำลังใจได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เลยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สรุปแล้วทั้งสี่มื้อ ก็คือกูด ทั้งสี่มื้อก็คืออาหารอร่อยกินได้ทุกมื้อ ก็